เจ็ดกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมอยู่ที่ สระหนองแวงนะครับ วันนี้มากับท่าน นายช่างโยธานะครับนิพนธ์พันเลิศนะครับหนึ่งในทีมงานธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ เออมาดูว่า สระหนองแวงนะครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยถึงหินอุ้มน้ำนะครับ อีกฝั่งหนึ่งไม่ถึงหินอุ้มน้ำถ้าเกิดจะไปดูแม่น้ำสองสีนะครับ เมื่อก่อนต้องไปดูที่อำเภอโขงเจียมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี ที่ตำบลหนองหมีนะครับ ท่านผอกองช่างสุเวชดินแสง ท่านก็ทำให้เป็นแม่น้ำสองสีนะครับ ท่านดูครับฝั่งหนึ่งก็จะเป็น สีขุ่นๆนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสีที่บ่งบอกถึงระบบธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ วันนี้หลังจาก ฝนผ่านไปนะครับ เราก็มีโอกาสได้มาดูมาเยี่ยมชม วันนี้เราไม่มีแม่น้ำสองสีครับ แต่เรามีสระสองสีนะครับ ให้พี่น้องอที่สนใจในระบบธนาคารน้ำใต้ดินนะครับ ได้มาเยี่ยมชมนะครับที่ บ่อนี้นะครับอยู่ที่บ้านบ่ายาวนะครับ หมู่ที่หกตำบลหนองมีอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับ นี่คืออีกหนึ่งบริบทนะครับของธนาคารน้ำใต้ดินที่เรารับองค์ความรู้ครับจากท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิชาถาครับท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้ครับ นำระบบธนาคารน้ำใต้ดินครับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมี ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับที่จะ นำน้ำนะครับ เข้าหล่อเลี้ยงพื้นที่ของตำบลหนองหมีนะครับ บนพื้นที่ สามสิบเก้าจุดหกห้า ตารางกิโลเมตร ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์โกวิทดอกไม้และท่านอาจารย์ชาตรีศรีวิชาถา ที่มอบองค์ความรู้และสิ่งดีๆครับให้องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหมีครับ